เรียนท่าน ทองวิทย์ปุริโตนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสายโทหนึ่ง ท่านพอดิศร ศรีชัยชนะนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน เขาดินใต้นะครับแล้วก็ ผู้ปกครองนักเรียนนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะบ้านสายโทหนึ่งตลอดทั้งคุณแม่ของผู้เกษียณด้วยนะครับเขาได้มีโอกาสมาร่วมงานเกษียณของลูกนี่ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> นะก็ เรียนท่านคุณครูสุดารัตน์นะครับศรีจันทวงศ์นะครับ คุณครูโรงเรียนบ้านสายโทหนึ่งนะครับซึ่งมีอายุ ครบ 60 ปีนะครับตามหลักราชการนะครับที่จะเกษียณอายุในปีงบประมาณ 66 นี้นะก็คือวันนี้เป็นวันราชการวันสุดท้ายนะครับที่คุณครูจะได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับหลังจากวันนี้ไป หลัง 24 นาฬิกาก็จะฉลองนะเป็นข้าราชการบำนาญเต็มตัวนะครับเห็นว่าจะเอาหมอลำมาเล่นด้วยนะเรื่องในการเกษียณอายุราชการนะครับหลังจากเกษียณไปนะ ก็จะเป็นเส้นทางที่สาย 16เส้นทางที่ 61 นะ เป็นเส้นทางแห่งความสุขนะครับอาจจะไม่มีผู้บังคับบัญชา นะจะไม่มีเวลา นะจะไม่มีภารกิจหน้าที่นะที่จะมากำหนด